โอ้พี่น้อง ให้ตกไงเลย แล้ว โอ้ ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ ปไหนครับปไหนครับโอ้ไปแล้ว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  เข้ามาเข้ามา โอ้โถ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  จะหลุดเด้อถือป่ะ ลองดิ ถึงแล้วพี่น้องถึงอยู่ ถึงอยู่พี่น้องถึงอยู่ เจอมานี่ ปล่อยมันดอก ถึงอยู่พี่น้องถึงอยู่ พี่น้องมานี่ ถึงแล้ว ถึงอีกแล้ว ปล่อยมันดอก โทนาคครับพูดนะพูดนะ พูดนะ โทนาค แม่งเอ้ยกวนปากกูจบเลยแล้วเนี่ยนี่ โอ้พี่น้อง ให้ตกไงเลย แล้ว โอ้ ตกไงเลยพี่น้อง ไม่ มันจะขึ้นมา ฝูงหนึ่งไปอาลาดเลยวะ ฝูงหนึ่งซ้ำ ไม่ได้วะ ถึงแล้วน้องถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ ไหนครับไปไหนครับโอ้ไปแล้ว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 พูนเฮ้ยบอกก็ นี่ ยิ่งกันได้นะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้จะหลุดเด้อวะ จะหลุดเด้อ ขอร้องขอร้องขอร้องอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ อย่าหลุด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  โอ้ โอ้ โอ้โอ้ มามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา โอ้โถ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  จะหลุดเด้อ ขอร้อง ขอร้องขอร้องขอร้อง โอ้ขอป้าหยาเหรอ ไอ้ลงงูมาอยู่ครับพี่น้อง ขอป้าหยาเหรอ โอ้หลุดซ้ำ โอ้ หลุดพี่น้อง ขอป้าหยาหลุดเลยวะ อืม พออยู่ โอ้ เสียดายวะ ฮ่าปลาในตัวไงไหม หลุดอีกแล้ว โอ้ หลุด โอ้ยวะอิหยังวะ ปอนเขาป้าหยาหลุดเลยนะครับให้จะเฝ้าลากเขามาเมื่อกี้นี่ โอ้ ตายอ่ะ ยิ่งขึ้นมาเบิ่งพี่น้อง ปลาแบดตาย แบบตายเออตัวไง ยังคือตายวะ ก็เสียดายปลาในตัวมันหันแท้วะหลุดเสย โอ้พี่น้องมัน ถือปะ ลองดิ ถือแล้วพี่น้องถืออยู่ ถืออยู่พี่น้องถืออยู่ เจอวันนี้ ปล่อยมันดอก ถืออยู่พี่น้องถืออยู่ พี่น้องวันนี้ ถือแล้ว ถืออีกแล้ว ปล่อยมันดอก โอ้หลุดอีกแล้ว อ้าวเอ้ยข้าลมอยู่หลุดอีกแล้ว สองตัวเหรอมันนี่ โอ้ยหมื่น ตัวง่ายสองตัว โทนาคครับพูดนะพูดนะ พูดนะ โทนาค แม่งเอ้ยกวนปากกูจบเลยแล้วเนี่ยนี่ เบิดเลย
สรุปผลครับพี่น้องมื้อนี้อยากบอกอยู่จังหวะนี่ แห้วครับ นี่แหละครับผม หลังจากการล่ามาเมื่อหมานนะครับผมได้กินแห้ว ก็ยังมีมาม่ารออยู่ในห้องนะครับผม <laughs> ฮ่าฮ่าอยากบอกอยู่นะครับ โอ้ยยังมันมาหมานคักอยู่ดอก สองตัวสองตัวโหลดมีแต่บักใหญ่ๆนะครับยิ่งถือกแล้วเอาขึ้นบ่ได้นะครับ หน้าท่านใดอันที่มีความรู้ทางนี้ครับ แนะนำมาเด้อครับคอมเมนต์มาให้ผมเด้อครับผม เพราะเป็นแนวทางให้ผมสู่ต่อไปเนี่ยนี่ เฮ้ยเงือดไหล เฮ้ย เอาละครับสำหรับที่นี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมมามาครับมื้อนี้มามา แก้ว ฮ่าฮ่า